ช่วงนี้ก็ใกล้ถึงเทศกาลวันวาเลนไทน์เข้ามาแล้วครับ เป็นวันแห่งความรักมีร้านดอกไม้หลายร้าน เริ่มจัดเตรียมจำหน่ายดอกไม้สำหรับเทศกาลวันวาเลนไทน์นี้ครับ ที่ร้านดอกไม้ Flower in Love ตำบลรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต บรรยากาศที่ร้าน เจ้าของร้านกำลังจัดเตรียมดอกไม้ตามออเดอร์ของลูกค้าที่ทยอยกันสั่งดอกไม้สำหรับวันวาเลนไทน์เพื่อที่จะมอบให้กับคนรักคนสำคัญ หรือเพื่อนเพื่อนร่วมงานและครอบครัว เพื่อสื่อถึงความรักมีดอกไม้หลากหลายชนิดครับ หลายสายพันธุ์ เช่นดอกกุหลาบ ดอกไฮเดรนเยีย ดอกลิลลี่ ดอกคาร์เนชั่น และดอกทานตะวัน นอกจากนี้ยังมีดอกไม้อื่น ๆ อีกมากมายที่ลูกค้าสนใจซื้อ ซึ่งทางเจ้าของร้านดอกไม้ Flower in Love ได้เล่าว่า ปกติในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์จะมีการสั่งดอกไม้เพิ่มขึ้นมากกว่าปกติถึง 2 เท่า และต้นทุนดอกไม้ในช่วงวาเลนไทน์เทียบราคาปีนี้ก็ถูกกว่าปีที่แล้ว และมีดอกกุหลาบสีแดงเป็นดอกไม้ที่ขายดีที่สุดครับ
จากดอกกุหลาบสีแดงที่เป็นที่นิยมนะคะ ก็คือว่ารองลงมาค่ะจะมีดอกไฮเดรนเยียนะคะ มีดอกลิลลี่ค่ะ ดอกคาร์เนชั่น ดอกทานตะวันค่ะ ส่วนโปรโมชั่นของทางร้านนะคะ ก็จะมีราคาตั้งแต่ 1,500 บาทค่ะ ทุกออเดอร์จะจัดส่งฟรีนะคะ บริเวณใกล้กับอำเภอเมืองภูเก็ตค่ะ แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อไปได้ที่ Facebook ของทางร้านนะคะ ร้านดอกไม้ Flower in Love ภูเก็ตค่ะ
ปกติวาเลนไทน์ดอกไม้จะเพิ่มสูงขึ้น 2 เท่าจากทั่วไปอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ ปีนี้ถ้าเทียบกับปีที่แล้วต้นทุนราคากุหลาบถูกกว่าปีที่แล้วค่ะ ปีนี้ก็ทยอยสั่งเข้ามาแล้วนะคะ เนื่องจากว่าปีนี้ใกล้ตรุษจีน คนก็จะใช้เงินกับตรุษจีนไปบ้างแล้วบางส่วน แล้วก็พอหลังจากนั้นก็มาสั่งของวาเลนไทน์แต่อาจจะสั่งช้านิดนึง ปีนี้ก็เริ่มมีลูกค้าสั่งมากขึ้นค่ะ อันดับหนึ่งก็คือกุหลาบค่ะ กุหลาบขายดีที่สุดคือสีแดง สีขาว สีชมพู รองลงมาก็เป็นพวกทั่วไป พวกไฮเดรนเยีย ลิลลี่ คาร์เนชั่น และทานตะวันค่ะ ลูกค้าก็กระจายสั่ง แต่ว่าอันดับหนึ่งต้องเป็นกุหลาบแดงค่ะ แพงสุด กุหลาบค่ะ ส่วนมากกุหลาบแพงอยู่ค่ะ โปรโมชั่นของที่ร้านก็คือ 1,500 บาท ทุกออเดอร์คือจัดส่งให้ฟรีบริเวณในเมืองและใกล้เคียงร้านค่ะ